รีวิวนะครับ เป็นลูกค้าเป็น Honda City นะครับ ตัวที่ไม่มีจอมา อัปเกรดนะครับ ออกจากศูนย์ปุ๊บ มาหาเราเลยติดตั้งตัว Novel Pro Android นะครับ หน้าจอคมชัดมากด้วยระบบ คิว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ มองทุกมุมมองก็จะชัดหมดเลยนะครับ ราคาหลักพันเท่านั้นเองพร้อมหน้ากากตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างของรถ control ได้ด้วยนะครับ เพิ่มเสียงเบาเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ออกรถปุ๊บมาหาเราทันทีนะครับ อยากเปลี่ยนช่องนะครับ แตะ ซี เอช ตรงนี้ ตัวนี้เป็นทีวีสดเลยนะครับ เป็นทีวีสดเลย สามารถเปลี่ยนช่องทีวีได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราอยากดูรายการอะไรดีเอ่อ Workpoint ละกันอ่า นะครับ
นี่ครับ
อ่า
ไปวันแรกเลย
Workpoint ครับ
ที่เก้านะ
ก็ใช้ได้เลยนะครับ
สูงมากสูงมาก
ตัวนี้
ได้คนเดียวนะฮะก็
อ่า ตัวนี้หลักพันเท่านั้นเองนะครับ หน้าจอคมชัดมาก มี YouTube มีแผนที่อะไรให้หมดเลยนะครับ อ่า สมมุติว่าดู YouTube
แอปไหนก็ไม่คุ้มเท่าโหลดแอป Shopee แค่โหลดก็รับสิทธิ์เปิดกล่องซ่า
เร็วช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราเลย
รางวัลทุก
นะครับ
วีแบร์แบร์หวีทำความสะอาด
เร็วช้าขึ้นอยู่กับเน็ตเราเลยนะครับ ตัวนี้ ใส่เกียร์ถอยหลังก็เป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับ ตัวนี้ นะครับ เกียร์ถอยหลังคมชัดมากนะครับ ติดตั้ง เอ เอช ดี เข้าไปนะครับ ชัดมากและเลนส์กว้างด้วยนะครับ ตัวนี้ สีชัดมากเลยกล้องชัดแบบ มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็อยากได้แอปอะไรเราก็ดาวน์โหลดเองได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีทีวี ตอนนี้เราลงดูทีวีมาให้เรียบร้อยแล้ว ดู YouTube ดูแผนที่ Spotify ฟังเพลงอะไรนะครับ ลูกค้าอยากได้แอปอะไรก็ดาวน์โหลดนี่เลยครับ ผ่านระบบ Play Store ได้เลย ตัวนี้มี map แผนที่ให้เรียบร้อย มี จี พี เอส ให้เรียบร้อยนะครับ เวลารถวิ่งก็มีความเร็วขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวเป็นตัวนี้เป็นแบรนด์ Novel Pro นะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ